สวัสดีครับผม ของซิ่งออนทัวร์วันนี้ ออกเช้ามืดนะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณตีสองกว่า รายงานไปโคราชครับ จอดซื้อกาแฟ รายงานไปไม่ไกลครับวันนี้ โคราชแถวด่านขุนทด ของเต็มรถครับ ยี่สิบห้า เส้น ก็ วิ่งไปเรื่อยๆครับ เผื่อเวลา นิดนึง จอดอยู่หน้าเซเว่นครับวันนี้ ครับผม เดินทางต่อครับจอดซื้อกาแฟ ดูเชือก หย่อนแล้ว ยางรถบรรทุกครับยางสิบเอ็ดอาร์ ไปสองคันสามคัน โคราชสามคันครับวันนี้ ด่านขุนทดสองคัน แถวบัวใหญ่อีกหนึ่งคัน ไปครับเดินทางต่อ อยู่ที่ปั๊มปตท ครับก่อนถึงร้าน ประมาณสามสิบกิโล เจ็ดโมงแล้วครับออกมาตั้งแต่ตีสอง ส่วนอีกคันไม่รู้ถึงไหนแล้ว ต้องลองโทรหาดู หรือว่าเขาไปจอดรออยู่หน้าร้านแล้วก็ยังไม่รู้เลย
อากาศก็เป็นเย็นๆนะครับวันนี้ ตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่ากี่องศา เจ็ดโมงแล้ว ตำบลศิลา สิบเก้าครับ สิบเก้าองศา อากาศเย็นๆ ยังไม่ได้โทรหาอีกคัน น่าจะ รออยู่แถวร้านแล้วมั้งอีกคัน ไปเลยครับผม อีกไม่ไกลครับประมาณสักสามสิบ สามสิบห้าโล ก็จะถึงร้าน ด่านขุนทด วิ่งมาเรื่อยๆครับเจ็ดสิบแปดสิบ จอดกินกาแฟ ง่วงนอน กาแฟก็ซื้อตั้งแต่ออกจากบ้านนะ เมื่อเช้าตีสอง กาแฟหมดฤทธิ์ก็เอาอีกแล้วหาวนอนอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ ก็ไม่ได้ขึ้น มอเตอร์เวย์มานะวิ่งเส้นมิตรภาพมา รถก็ไม่เยอะ บางดึกๆก็โล่งดี วิ่งข้างล่างมา แต่ว่าไม่รีบก็เลยไม่ได้ขึ้น อ่าได้งานมาไม่ได้ไกล มากเราก็ จะเข้าบ้านก่อนนะนอนอยู่บ้าน ก่อนแล้วก็ออกเดินทางช่วงดึกๆตีสองตีสามก็เผื่อเวลา เพราะว่าไม่ได้วิ่งเร็วนะ ก็ต้องเผื่อเวลา ถ้าวิ่งช้าเราก็ต้องเผื่อเวลา ถ้าขาเหยียบหน่อยก็ ตีสามตีสี่ตีสี่ก็ทันนะแปดโมง ขาเหยียบ ดีไม่ได้เหยียบนะครับมาเรื่อยๆเราก็เลยต้องเผื่อเวลาสักนิดนึง ส่งแปดโมงนะครับ แต่อีกคันก็ เข้าไปในตัวเมืองอีกที่หนึ่ง ส่วนผมก็ลง จุดเดียวแล้วก็ตีเข้ากรุงเทพเลย <coughs> ไปรับงานต่อ ลงคิวรับงานต่อ ช่วงนี้งานก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับ งานไฟฟ้าก็เงียบไปเลยตั้งแต่ เปิดงานหลังปีใหม่มาเนี่ยเงียบไปเลยงานไฟฟ้า วิ่งสบายสบาย หรือเขาไม่จ้างแล้วก็ไม่รู้ ชอบวิ่งอยู่ครับงานไฟฟ้า <coughs> เบา เหมือนกับวิ่งรถเปล่า วิ่งสบายก็ มีแต่งานไฟฟ้านี่แหละ <coughs> บางโคราชสามคันไม่ได้เจอกันนะครับวิ่งมาไม่รู้เขาออกกันเวลาไหน ไม่ได้โทรหากัน อีกคันไป อำเภอบัวใหญ่ มาด่านขุนทดสองคัน แล้วก็ไปกาฬสินธุ์อีกหนึ่งคัน ลงเสร็จก็ต้องกลับไปลุ้นรอลุ้นดูว่า จะมีงานหรือเปล่าวันนี้ มีไม่มีก็ต้องลงคิวรับงานไว้ก่อนนะ อาจเผื่ออาจจะมีบ้างสัก คันสองคัน ก็ยังดี นี่ก็ตกงาน ได้งานมาใกล้ๆก็ก็ดี มันจะได้นอนพักอยู่บ้านก่อน ก็ยังดีกว่านอนอยู่หน้ารถ อากาศก็เย็นๆนะครับตอนเช้า เย็นถึงหนาวเลยล่ะ ตอนนี้ก็ถึงด่านขุนทดแล้วนะครับ สามกิโลถึงล้าน โอ้ต้องไปกลับรถนะ อ๋อ นี่ไงฝั่งขวามือ ด่านขุนทดจิตถาวร ว้าย
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนชัยภูมิ-สีคิ้ว ถนนสีคิ้ว-ชัยภูมิ
เอ๊ะ เอาไปปักหมุดไว้ไหนเนี่ย โอ้โดดอีกคัน นี่ไงดีวันไม่ใช่เหรอ สรุปแล้วอยู่ดีวันนี่ไม่ใช่เหรอ ครับกลับรถครับ ไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนแล้วครับตอนนี้ ดูใน จี พี เอส เป็น ดี วัน นะครับแต่ทำไมอีกคันไปจอดรออยู่อะไร ร้านเหล็กออกแบบเหล็กอะไร
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนชัยภูมิสีคิ้ว ถนนสีคิ้วชัยภูมิ ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนชัยภูมิสีคิ้ว ถนนสีคิ้วชัยภูมิ แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่าดีวัน ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ อ่า น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ อ่าครับตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ดูนะครับวันนี้ไปสองที่ จัดการเองไปร้านนั้นจากเซนนะ
สิบ สองเซนมั้ง
สิบสองเซน อยากน้อย โอ้เพียอยู่ทั้งหลังเวลา ยังไว้ทั้งด่านน่ะดอก
นั่นแหละ เดี๋ยวลงข้างหลัง
นี่ก็แกะผ้าใบเรียบร้อยรอ รอลง เราสั่งมาใส่รถ นะครับใส่รถพ่วงเขา ใส่รถพ่วง ฝุ่นเยอะ ด่านขุนทดกิจไพศาล นะครับ คันมาสองที่ฮะ ยางเล็กต้องไปลง อีกที่หนึ่ง หมานแท้ได้สองจุดอ่ะ <laughs> คือว่าสัน
ค่าน้ำมันบ่ได้ค่าจุดสองร้อย
<laughs>
หมัน
คือเห็นว่า เดียวล้าได้
ไหวไปเลย
คันนี้จะเป็น ไททันนะครับ อีกคันหนึ่งก็ วรุษถึงล้านแล้วโคราชเตือน
โคราชในเมืองมั้งตรงนั้นน่ะ
บัวใหญ่แม่นบ่
นะ
แม่นบัวใหญ่บ่
เป็นไงบ่
เห็นว่าบัวใหญ่เนี่ยนะเห็นเพิ่นส่งตำแหน่งให้กันอยู่ บัวใหญ่บัวใหญ่ มาดูช่วงล่างคันนี้ครับ โอ้โหโอ้ เสริมแบบเยอะครับ ใส่ชกควายเข้าไปอีก ใส่งาน แค่นี้ อันใดก็
ไปสี่สิบสี่โล
อีกด้านหนึ่ง
สองร้อยน้ำมันกับเบิดแล้ว
อีกสี่สิบสี่โล
สี่โลเออ
ไปตัว
เออ ล้มแดด
<laughs> มาดูช่วงล่างของผมนี่นะ ต่างกันลิบ <laughs> อันนี้เสริมแบบ ข้างละสองเส้น แล้วก็เปลี่ยนตรงเตง ครับ แค่นี้ก็เอาอยู่ ไม่ได้บรรทุกหนัก ก็ ครับรอรอเวลาลงแปดโมงครับ ครับผม ลงเสร็จทั้งสองคัน แต่อีกคันไปแล้วไปส่งอีกที่หนึ่ง โอ้โห ฝุ่นครับ <coughs> ผ้าก็ไม่ได้พับ <coughs> มีแต่ฝุ่น ดินฝุ่น โอ้ ดีนะมาสองคัน ยก เลียงให้เขาเก็บในโกดัง ดีที่ว่ามาสองคัน โอ้ถ้ามาคันเดียวนี้ตายเลย สี่สิบเส้นครับสองคัน เอาเรื่อง เอาเรื่องเหมือนกัน ต้องหาแวะปั๊มปตทกันครับ ส่วนนี้ยางเล็ก เข้าตัวเมืองโคราชอีกสิบสองเส้น ครับ สิบสองเส้นเข้าเมืองโคราช ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับยกซ้อนสี่สิบเส้น โอ้โห ครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่ได้ถ่ายตอนลงให้ดูครับ สถานที่มันคับแคบ ทั้งเท่าแก่เขาก็มายืน เฝ้า ก็เลยไม่มีโอกาสได้ถ่าย ก็งานยางก็ประมาณนี้ครับ ยกเก็บยก ขึ้น เรียงเป็น ซ้อนไว้ให้เขาอีกบางที่บางที่ที่เขามีพื้นที่เขาก็ ไม่ต้องยก ซ้อนนะครับก็พิงพิงไว้เลย นี่ก็เขาสั่งมา ใส่รถพ่วงของเขาเองเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไฟเขียวพอดี